โอ้ สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้อยู่ที่สนามยิงปืนกองทัพอากาศทูปะเตมีนะครับก็จะลองทดสอบนะครับตัวกระสุนยางแบบนี้ นี่ กระสุนยางเนี่ยเมื่อก่อนนะครับเคยเป็นยุทธภัณฑ์แต่ว่าตามประกาศนะครับฉบับล่าสุดเนี่ยก็ได้ถูกถอดถอนนะครับออกไปเรียบร้อยแล้วในเรื่องของกระสุนยางนะผมเนี่ยเคยทำคลิปเอาไว้นะครับประมาณสัก สองถึงสาม ปีที่แล้วในเรื่องของการวิเคราะห์การใช้กระสุนยางว่าเหมาะสมเพียงใด ในส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังคงยืนยันนะครับคำเดิมว่าไม่ค่อยที่จะเหมาะในการใช้ป้องกันตัวสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าน้ำหนักของหัวกระสุนเนี่ยค่อนข้างเบา นะครับ ค่อนข้างที่จะเบามากนะครับแรงปะทะก็น้อยความเร็วต้นเนี่ยยิ่งน้อยหนักเข้าไปอีกนะครับอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สองถึงสามร้อย ฟุตต่อวินาทีเทียบเท่ากับปืนบีบีกันอัดแก๊สนะน้อยมากนะครับไอ้เจ้าความเร็ว สองร้อยถึงสามร้อย ฟุตต่อวินาทีเนี่ยก็คือถูกยิงด้วยปืนความยาวลำกล้องเนี่ยประมาณ สิบแปด นิ้วนะแต่ถ้าเผื่อว่านำมายิงนะครับไอ้เจ้า กับตัวหักลำไทยประดิษฐ์นะแบบนี้ นะ ความยาวลำกล้องเนี่ยประมาณสักห้านิ้วหน่อยๆปืนปลอดภัยนะครับ แบบนี้ผมว่าโอ้โห ยิ่งทำให้ประสิทธิภาพนะครับของกระสุน ที่เป็นกระสุนยางเนี่ยแบบนี้ ลดน้อยลงไป นะมากๆเลยแต่ก็จะลองนะครับในเรื่องของแรง recoil นะครับดูว่ามันจะให้แรง recoil เนี่ยหนักขนาดไหนเดี๋ยวจะยิงนะครับเปรียบเทียบกับตัว ไอ้เจ้าตัวนี้ นะเม็ดตะกั่วนะครับห้าเม็ดลูกโอบักเนี่ย อันนี้ก็คือมีอยู่ห้าเม็ดนะครับแล้วก็บีบีกันหกเม็ด ยิงตัวนี้เป็นนัดแรกนะครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นลูกนะกระสุนยางนะครับแบบนี้ ก็ลองดูนะครับเผื่อบางจังหวะวิกฤตของชีวิตเนี่ยอาจจะมีการใช้กระสุนยางนะครับที่จะต้องประกอบกับปืนลูกซองหักลำไทยประดิษฐ์จะได้ดูนะครับเรื่องของแรง recoil ว่าจะมี recoil เนี่ยประมาณไหน มาทีนี้นะครับเดี๋ยวจะลองยิงทดสอบนะครับกระสุนยาง นะครับแบบนี้ ฝาปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเม็ดบีบีกันหกเม็ดแล้วก็ลูกตะกั่วเนี่ยห้าเม็ด แต่จี้นัดนี้ก่อนนะครับกับตัว หักลำไทยประดิษฐ์นะลองดูนะครับเป้าก็ประมาณสักเนี่ย สี่ห้าเก้านะครับโดยประมาณ นะพร้อมนะครับนัดแรกจะเป็นรูป ตะกั่วในห้าเม็ดแล้วก็บีบีกันหก นัดที่หนึ่ง อัดไปที่กลางเป้าเลย ไปครับนัดที่หนึ่งนะ ต่อไปนะครับนัดที่สองจะเป็น recoil นะครับของกระสุนยางนะครับแบบนี้ กระสุนยางนะ มาดูว่า recoil จะประมาณไหน เล็งไปที่ตรงกลางนะครับ โอ้ เบามากนะครับเบามาก อ่าต่อไปนะครับนัดที่สองของกระสุนยาง อ่า แรงไหมก็ประมาณหนึ่ง นัดที่สามของกระสุนยาง นัดที่สี่ อ่ะมา โอ้ไฟนี่แลบปุ๊บออกมาเลยนะฮะ นัดสุดท้ายนะครับ มานัดสุดท้าย เรียบร้อยนะครับจบไปห้านัดนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับที่ตัวเป้ากัน นี่นะครับ อยู่ประมาณนี้ นะมันจะมีตัว ที่เป็นเม็ดตะกั่วนะครับอัดอยู่ แล้วก็เป็นกลุ่มของ กระสุนยาง นะครับกระจายอยู่ ก็แรงเอาเรื่องนะครับถือว่าแรงเอาเรื่องทีเดียวนะนี่คือเป้าครับ ครับผมก็จบลงไปนะครับสำหรับการยิงทดสอบนะครับกระสุนยางแบบนี้นะยิงกับตัวหักลำไทยประดิษฐ์นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยดูเรื่องของแรง recoil ก็ถือว่า ประมาณนึงไม่หนัก นะแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเบามากนะมันก็มี recoil อยู่นะครับเพราะนั้นถ้าเผื่อว่าถ้าจะใช้ในเชิงของการต่อสู้ป้องกันตัวเนี่ยผมก็คิดว่า นะมีลุ้นนะครับมีลุ้นที่จะเอาอยู่ทีเดียวนะไอ้เจ้าตัวกระสุนยางนะครับยิงกับตัวหักลำไทยประดิษฐ์นะเมื่อสักครู่นี้โอเควันนี้ก็ทดสอบให้ดูนะครับสั้นๆนะก็เป็นทางเลือกนะแต่ถ้าเผื่อว่าถามผมเนี่ยผมก็คิดว่ากลับไปใช้ลูกปลายปกติเนี่ยก็น่าจะดีกว่านะครับกระสุนยางแบบนี้ตกนัดละแปดสิบ นะแต่กระสุนนะครับธรรมดาเนี่ยนัดละประมาณยี่สิบห้าบาทไม่เกินสามสิบนะใช้ธรรมดาดีกว่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรทดสอบให้ดูนะครับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ